ปี 2568 เศรษฐกิจไทยเหมือนเดินอยู่กลางพายุ ทั้งสงครามการค้า ภัยแล้ง หนี้ครัวเรือน GDP โตแค่ 1.6 ถึง 2.3%แต่ท่ามกลางตัวเลขที่น่าห่วงยังมีตลาดกลุ่มเดียวที่เติบโตชัดเจน วันนี้ TODAYBizview จะมาชวนทำความเข้าใจตลาดคนรวย แบบสั้นกระชับไปด้วยกันค่ะ สมัยก่อนความหรูหราคือของชิ้นใหญ่ๆ กระเป๋าใบโต โชว์โลโก้ชัดๆ รถต้องเด่น เพชรต้องประกาย ยิ่งแพงยิ่งต้องประกาศให้โลกรู้ว่าเราซื้อไหว แต่ในปัจจุบันสิ่งที่คนรวยกำลังซื้อกลับไม่ใช่แค่สินค้าอีกต่อไป แต่คือความหมายและตัวตนของตัวเองทำให้เทรนด์ Quiet Luxury หรือความหรูหราแบบเงียบกำลังมาแรง ไม่เน้นโลโก้ใหญ่ๆ โชว์แบรนด์ชัดๆ แต่เน้นไปที่ดีไซน์ ความเนียบมินิมอล แบบใครที่รู้ก็จะรู้ อย่างเข็มขัด Loro Piana หรือกระเป๋า Bottega Veneta ที่ไม่มีโลโก้เลย แต่กลับเป็นสินค้าที่แพงที่สุดในไลน์ Ferrari เองก็บอกว่าไม่ได้ขายแค่รถ แต่ขายความฝันที่เชื่อมโยงทุก gen เข้าด้วยกัน Gen Z บอกว่า Ferrari คือฝันวัยเด็ก Gen Y บอกว่าคือรางวัล Gen X มองว่าคือสถานะ แต่สิ่งที่เขาขายจริง ๆ คือประสบการณ์เฉพาะตัว อย่างการจำไอศกรีมรสโปรดของลูกค้า หรือจัดอีเวนต์รับรถแบบพิเศษ สยามพิวัตรที่ดูแลศูนย์การค้าอย่างสยามพารากอนก็มองว่าความหรูยุคใหม่ไม่ใช่ของแพง แต่คือประสบการณ์ที่มีความหมาย เขาเลยลงทุนกับกิจกรรมอย่าง Exclusive Pop Up Concert คลับใจ by One Siam เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกผูกพันมากกว่าการมาช็อป ฝั่งยูบิลี่ก็ไม่ขายเพชรเพราะเม็ดใหญ่ แต่ขายความทรงจำและมรดกทางอารมณ์ โดยเฉพาะเพชรหายากหรือดีไซน์ที่สื่อถึงความรักและครอบครัว แถมยังเปิดตัว Love 100 Diamond สำหรับกลุ่ม Ultra High Net Worth ที่เน้นทุกสัมผัสตั้งแต่คราฟต์ดนตรี ไปจนถึงมื้ออาหาร แล้วกลุ่มที่น่าจับตาที่สุดตอนนี้คือ Gen Z ค่ะ Gen Z กับ Gen Y รวมกันครองตลาด Luxury กว่า 55%ทั่วโลก แถมยังซื้อด้วยเหตุผลที่เปลี่ยนไป ซึ่งคือการเชื่อมโยงกับแบรนด์ที่มีคุณค่า มีเรื่องเล่าและเข้าใจชีวิต ซึ่งจากเทรนด์ทั้งหมดรวมๆกันทำให้มีคาดการณ์ออกมาว่าตลาด Luxury ยังจะโตเฉลี่ยเกือบ 10%ต่อปี ไปจนถึงปี 2575 คำถามคือทำไมตลาดนี้ยังโต คำตอบสั้นๆ ง่ายๆ และน่าเศร้าเล็กน้อย ก็เพราะเศรษฐกิจตอนนี้เป็นแบบ K-shape ค่ะ ยิ่งคนรายได้น้อยก็จะยิ่งจนลง แต่คนรวยหรือกลุ่ม High Net Worth กลับโตเอาโตเอา ทั้งทรัพย์สิน การใช้จ่ายและความมั่นใจ KTC ให้ข้อมูลยืนยันเรื่องนี้ว่าลูกค้าที่รายได้เกินแสนต่อเดือนมีแค่ 7-8%แต่กลับสร้างยอดใช้จ่ายกว่า 20%ของระบบเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ในวันที่บางคนต้องรัดเข็มขัด แต่บางคนใช้จ่ายเพื่อสะท้อนตัวตน คุณคิดว่าคุณค่ากับราคาของสินค้ารอบตัวยังสัมพันธ์กันอยู่ไหม คิดยังไงคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ความรู้ดีๆ แบบนี้กดติดตาม TODAYBizview คู่มือธุรกิจสำหรับชีวิตของทุกคนครับ